ครับสวัสดีครับ ตัวนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับตัว IoT sensor นะครับวัดค่าปุ๋ยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นวัดค่า EC แล้วก็วัดความเค็มนะครับเขาเรียกว่า salinity อะไรนะครับไม่รู้ผมออกเสียงนะครับถูกหรือเปล่าแล้วก็มีวัดอุณหภูมินะครับเราก็จะสามารถวัดในดินหรือว่าวัดที่อากาศก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบกันน้ำนะครับ ส่วนทีนี้ ในส่วนของการแสดงผลนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีค่า EC EC ก็คือเป็นค่าปุ๋ยรวมนะครับ เหมือนกับเราปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ เราผสมปุ๋ย AB ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เราก็วัดการนำไฟฟ้านะครับ นั่นก็คือไว้อ้างอิงได้นะครับนี่ครับ เหมือนอย่างเช่นตอนนี้ ค่า EC อยู่ที่ 104 นะครับ แล้วก็ค่า salinity หรือค่าความเค็มของดินอยู่ที่ 179 นะครับ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ 31 นะครับผม เมื่อเราผสมปุ๋ยพออะไรเสร็จนะครับ เราก็มาคอยดูว่าประมาณเดือน 2 เดือนนะครับ ค่า EC พวกเนี้ยมันก็จะลด นะครับ เราก็จะประเมินได้ว่าค่า EC ที่เท่าไหร่นะครับ พืชเติบโตได้อย่างไรนะครับ เพื่อไป วางแผนในการประหยัดปุ๋ยอะไรได้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ